สวัสดีค่ะ มินนะคะ เป็น founder แล้วก็ดีไซเนอร์ของแบรนด์ April Fool Day ค่ะ
ฮัลโหลทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ exhibition ของ April Fool Day ค่ะ ก็คือเขาครบรอบ สิบ ปีแล้ว เขาก็จัดนิทรรศการกับ store ของเขาก็น่ารักมากเลย อันนี้พอเราลงทะเบียนนะคะ พี่เขาก็จะให้แผ่นนี้มา งานมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาค่ะ ถ้าใครสนใจก็แบบแวะมากันได้เขาใส่ใจใน detail มากเลยนะ ด้วยความที่แบบแบรนด์เนี้ยลี่อะเคยอุดหนุนเขาเมื่อแรกๆเลยนานมากแล้วจนเขาย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เลยได้จัดเป็นนิทรรศการนะคะ ภายในงานก็จะเป็นแบบ pool ก็คือแบบก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่าแบบเออเป็นเรื่องของสระว่ายน้ำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยด้านในก็จะเป็นแบบ store ต่างๆ ที่แบบขายของก็จะมีห้องฉายหนังเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไง พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอแบบ สระน้อยน่ารัก ซึ่งเราสามารถลงไปนั่งเล่นชิลๆอะไรเงี้ยได้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติของเขา ซึ่งเวลาที่เราซื้อของอะเราไม่ค่อยรู้ว่า ว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือแบบงานเนี้ยก็คือบอกถึงความแบบจุดเริ่มต้นของเขา หรือว่าความคิดของเขาดีไซน์เขา แล้วก็จะมีด้านสัญลักษณ์อันนี้ที่แบบหลายคนงงว่าเออทำไมเขาถึงเป็นแบบรูปนิ้วไขว้อะไรเงี้ย ภายในงานก็จะมีแบบบอกมาด้วยว่าทำไมเขาถึงคิดคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ภายในด้านในก็จะเป็นแบบแผนที่ที่เขาบอกนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงสระน้ำอันนี้นี่ในนี้ก็จะเป็นแบบคอลเลกชันที่ตลอด สิบ ปีที่แบบผ่านมา เนี่ยเขามีบอกด้วยอะว่าแบบอันนี้กำเนิดที่ปีไหนเนี่ยรีมีอันนี้ ด้วยความที่ เจ้าของเป็นดีไซเนอร์ artist ซึ่ง เราอ่ะก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าคนที่เป็น artist หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะใส่ใจในเรื่อง detail รายละเอียด คอลเลคชันเนี้ยเรียกว่าน่ารักนะ เออถ้าแบบใครที่เป็นต้องโดนตัวนี้แน่นอน น้องแมวที่เห็นก็คือเขารับอุปการะด้วยนะคะ เขาก็จะรับอุปการะน้องแมวภายในนี้ก็จะมีแบบบ้านเขาด้วยเนี่ยข้างใน เขาจัดได้แบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ ก็คือถ้าก่อนที่เราจะเข้ามา และเราได้อ่านประวัติของเขาทั้งหมดแล้วเราก็จะแบบเออเข้าใจถึงนิทรรศการนี้ที่เขาแบบจัดขึ้นมา นี่แล้วตรงเนี้ยก็เป็นบ้านแมว เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยก็มีน้องแมวแต่ละตัวที่แบบเขาอุปการะจริงๆอ่ะ เนี่ย นี่ก็เป็นบ้านน้อง นี่สติกเกอร์ด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าน้องแมว เนี่ยหลายตัวที่เขาแบบ เลี้ยงดู เขามีหลายตัวมากเลยนะ เธอ เธอจะเข้าบ้านเหรอ หลังจากนี้ที่นี่ก็จะเป็นแบบ store ที่สามารถเราสามารถมาซื้อแล้วก็สามารถนี่ได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้ด้านนี้เป็นห้องน้ำและอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องเนี่ยเขาจะโชว์หนังสั้นของเขา ถ้าถ้าหมดนิทรรศการห้องเนี้ยก็จะเป็นแบบห้องลองเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นหนังสั้นที่แบบเออเราจะได้รู้ว่าต้นกำเนิดเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่น
New fabric, materials, and other things that we can't find in Thailand. And also meeting our lovely local partners who inspire us.
หรือบางทริปเราก็ไปแบบ no plan เลย ทำให้เราได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง แต่ก็กลายมาเป็นเพื่อนใหม่ที่สุด บางที่
ตรงนี้ก็เหมือนกันก็เป็นเหมือนแบบ store นู่นนี่ถือว่าเขาทำดีแล้วก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะ ดูดิ ในทุกๆอย่างอะแบบ A B C D น่ารักนะจากจากตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบบาร์บาร์น้ำอันนั้นก็ลี่ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะมีตลอดยาวๆนะคะ ก็สามารถนั่งชิมได้ ก็ยังไงก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ เข้ามีถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาค่ะ